ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ดีใจเอาไว้เถิดว่า ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญมาก มากยิ่งกว่าใครๆทั้งสิ้น
สาธุ
ในโลกนี้หลายพันล้านคน คัดมาแล้วเหลือไม่กี่พันคน ที่มาได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับเรื่องพระธรรมกาย ถ้าเทียบกับแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาล ที่มีมนุษย์นับอสงไขยไม่ถ้วน กลั่นมาแล้ว อยู่เหลืออยู่ในโลกใบนี้ หลายพันล้านคน จากหลายพันล้านคน เหลือมาเพียงหยิบมือเดียว ที่มาได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องพระธรรมกาย กลั่นมาแล้วจากมนุษย์ทั้งหลายแสนโกฏจักรวาล อนันตจักรวาลที่นับไม่ไหว กลัดมาแล้วจากสัตว์เดรัจฉานนับอสงไขยชนิดไม่ถ้วน นับอสงไขยกายของสัตว์เดรัจฉานไม่ถ้วน มาเหลือมนุษย์ในแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาลนิดเดียว จากแสนโกฏจักรวาลอนันตจักรวาล มนุษย์เหล่านั้นกลัดมาเหลือมนุษย์ในโลกนี้ไม่กี่พันล้านคน จากที่กลัดมาแล้วเหลือหยิบมือเดียว ที่นั่งอยู่รอบๆศาลานี้ แค่ไม่กี่พันคน เพราะฉะนั้น ให้ดีใจเอาไว้เถิดว่า ลูกทุกคน ที่มาที่นี่ จะต้องเข้าถึงพระธรรมกายอย่างแน่นอน
สาธุ
ถ้าหากไม่ประมาท ในการทำความเพียร เพราะกุศลเก่าส่งผลมาแล้ว ให้มาได้ยินได้ฟัง ให้มารู้จักหนทาง ที่จะเข้าถึงพระธรรมกาย เหลืออย่างเดียว เมื่อมีบุญแล้วต้องมีวาสนา ให้รักษาใจให้เข้าถึงให้ได้ ฝึกให้ได้ อบรมใจให้ได้ ถ้าเอาจริงเอาจังแล้ว ต้องเข้าถึงทุกคน ที่นั่งในที่นี้ ที่เข้าไม่ถึงเป็นไม่มีเด็ดขาด
สาธุ
ยกเว้นผู้ประมาทในชีวิต ถ้าไม่ประมาทแล้วแล้วก็ หลับตาใจตรึกศูนย์กลางกาย ตรึกนึกถึงความใส หยุดเข้าไปในกลางความใส ลืมตาก็ตรึกนึกถึงความใส หยุดเข้ากลางความใสที่ศูนย์กลางกาย จะนั่งจะนอน จะยืนจะเดินตรึกอย่างนี้ เรียกว่าไม่ประมาท ถ้าไม่ประมาทก็ต้องเข้าถึงอย่างแน่นอนทุกๆคนที่อยู่ในที่นี้
สาธุ
เราเหลือเวลาอีกเจ็ดวัน ก็จะออกพรรษาแล้ว เจ็ดวันนี้ตั้งใจปฏิบัติธรรมกันให้ดี อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เข้าพรรษาตั้งแต่เริ่มต้นมา จนกระทั่งบัดนี้ ที่ปฏิบัติธรรมจริงบ้างไม่จริงบ้าง เหลือเวลาอีกเจ็ดวัน เอาจริงเอาจังในการปฏิบัติธรรมไม่ได้เชียวหรือ ไปพิจารณาการให้ดีนะ เหลืออีกเจ็ดวัน ตั้งใจทำความเพียร ให้เป็นประวัติศาสตร์ของชีวิตเราว่า เราทำความเพียรได้ในพรรษานี้ เข้าถึงปฐมมรรคได้ในพรรษานี้ เข้าถึงกายในกายได้ในพรรษานี้ เข้าถึงพระธรรมกายได้ในพรรษานี้ ถ้าเข้าถึงได้อย่างนี้ ก็จะมีปีติ มีความอิ่มใจทีเดียว เกิดมาชาตินี้ ไม่เสียชาติเกิด แล้วได้ในพรรษานี้ด้วย ความเพียร ตัวอย่างดีงามนี้ก็จะเป็นแบบแผนสืบต่อกับผู้ที่จะมาภายหลังกันต่อไป เพราะฉะนั้น ให้ตั้งใจให้คึกคักกันเลยทีเดียว ให้คึดให้ฮึดขึ้นมาว่า เราจะต้องเอาให้ได้ ภายในเจ็ดวันนี้ ก่อนที่จะออกพรรษาต้องทำให้ได้ เหมือนอย่างสุภัททปริพาชก บวชต่อหน้าพระพักตร์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใกล้วาระที่พระองค์จะดับขันธปรินิพพาน เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที ที่ท่านจะทรงดับขันธปรินิพพาน สุภัททปริพาชกไม่ประมาท ตั้งความเพียรเอาไว้อย่างดีว่า เราจะต้องเป็นพระอรหันต์ให้ได้ องค์สุดท้าย ให้ทันที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จะทรงรู้ทรงเห็นด้วยพระองค์ ตั้งใจอย่างแน่วแน่ ไปทำความเพียรอย่างเอาจริงเอาจัง ไม่ช้าก็เป็นพระอรหันต์ ภายในไม่กี่ชั่วโมงนั้น ต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประวัติศาสตร์ชีวิตของท่าน จึงได้จารึกสืบกันมา สองพัน กว่าปีแล้ว แล้วก็จะสืบต่อไปอีกจนกว่าพระพุทธศาสนาจะอันตรธาน นั่นประวัติศาสตร์ชีวิตของท่าน แค่ไม่กี่ชั่วโมงนั้น ทำความเพียรได้เข้าถึงพระธรรมกาย เป็นพระอรหันต์ต่อหน้าพระพักตร์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา เหลือเวลาอยู่อีกเจ็ดวัน เวลาของการทำความเพียรมากกว่าสุภัททปริพาชกเหลือเกิน นับเป็นชั่วโมงก็มากกว่าหลายเท่านัก เพราะฉะนั้น จะต้องเอาจริงเอาจังกัน ปฏิบัติธรรมกันให้ได้ภายในพรรษานี้ ให้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิต เช่นเดียวกับท่านสุภัททปริพาชก พระอรหันต์องค์สุดท้ายที่บรรลุธรรม ต่อหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้น ก่อนจะออกพรรษาตั้งใจปฏิบัติธรรมกันให้ดีนะ
สาธุ
โอวาทเมื่อ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
วันเข้าพรรษา วันที่ภิกษุสงฆ์อธิษฐานจิตว่า จะอยู่ประจำในอารามตลอดฤดูฝน มีกำหนดสามเดือนตามพุทธบัญญัติ เริ่มวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด โดยไม่ไปค้างแรมในที่อื่น เว้นไว้แต่ มีเหตุจำเป็น
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม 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 ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศาสตร์ตลอดไตรมาสอยู่จำพรรษา บำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญา
แสวงหาธรรมกายในกลางกายตน พุทธองค์ทรงสอนไว้อย่าได้ประมาท
ใจไม่คลาดจากศูนย์กลางกายในทุกแห่งหน จำพรรษาน้อมพระไว้ในกมล นี่แหละทางหลุดพ้นวังวนแห่งพระ เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้า ธรรม เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดไตรมาสตื่นเช้าทำบุญตักบาตรไม่ขาดแม้เพียงวันเดียว รักษาศีลนั่งธรรมะ วันพระศีลแปดแน่นเหนียว
อบายมุขไม่ข้องไม่เกี่ยว มุ่งมั่นใจเหนียวพระนิพพาน
เข้าพรรษาปีนี้ทำดีตลอดพรรษา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เข้าพรรษาต้องเข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม เข้าพรรษา เข้าถึงธรรม
สาธุ